ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ร่วมฤดีคิดว่า คุณมหัศจรรย์มั่นกับทนายไหมทองซะอีก เพราะว่าเขาเหมาะสมกับคุณมหัศจรรย์มากกว่าใบหม่อนในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านฐานะหรือว่าการศึกษา จริงไหมคะ
มันก็ แล้วแต่ใครจะคิดนะครับ แต่สำหรับผม
เราไม่ได้อยากตายเราไม่ได้อยากตายคุณมหัศจรรย์ไม่น่าช่วยเราไม่ดีเลยค่ะ เราไม่ได้อยากตาย
ไม่นะครับอย่าทำร้ายตัวเองนะครับ การทำร้ายตัวเองเนี่ย มันร้ายกาจยิ่งกว่าการทำร้ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
คุณมหัศจรรย์ คิดว่าร่วมฤดี ไม่สมควรตายเหรอคะ
ครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ร่วมฤดี ตาสว่างแล้ว ร่วมฤดีจะกลับตัวกลับใจ ยอมรับความช่วยเหลือจากคุณมหัศจรรย์แล้วก็ใบหม่อนถึงแม้ว่าความชั่วร้ายที่ผ่านมา มันไม่อาจจะลบล้างได้อะ
เอาสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย เป็นบทเรียนสำหรับอนาคตข้างหน้านะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ แล้วใบหม่อนล่ะคะ
กำลังตามมาครับ
ฝากขอบคุณใบหม่อนด้วยนะคะ บุญคุณครั้งนี้ ร่วมฤดีจะตอบแทนให้ใบหม่อนอย่างสาสมเลยค่ะ
ร่วมฤดีทำอะไรครับ
ฝากขอบคุณใบหม่อนนะคะ
ขอบคุณตอนที่ใบหม่อนมาเถอะครับ
ไหมทอง ไหมทอง
ยุทธนา
สวัสดีไหมทอง ไม่เจอตั้งนานนะตั้งแต่เรียนจบอ่ะ
ก็ เราก็ได้เจอกันแล้วนี่ไง ยุทธนาสบายดีใช่ไหม
ผมสบายดี แต่ว่า ดูเหมือนไหมทองไม่ค่อยจะสบายเลยอ่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า
เราสบายดี
รู้ไหมผมดีใจสุดๆเลยนะวันนี้เพราะตั้งแต่เรียนจบเนี่ยไหมทองดูเหมือนจะปลีกตัวออกห่างจากเพื่อนฝูง โดยเฉพาะผม ทั้งๆที่ผมพยายามจะ ตามสืบหาคุณไหมทอง
ขอบคุณนะ
ยังไม่ทันได้หล่อนมาเป็นลูกสะใภ้เลย คุณพ่อของลูกก็มีท่าทีว่าจะ love ใบหม่อนมากกว่าลูกแท้ๆของตัวเองซะอีก
ทำราวกับว่ามันเป็นลูกสาวคนสุดท้องที่จะต้องเป็นเจ้าหญิงน้อยๆในดวงใจเลยนะคะคุณแม่
ว้ายนี่ลูกเห็นอะไรไหม มานี่
ไหมขอตัวก่อนได้ไหมคะคือว่าไหมเนี่ยมีญาติผู้ใหญ่ที่ต้องไปดูแลค่ะท่านป่วยอะค่ะ
โหแล้วครับ
แม่ถ่ายรูปส่วนลูกถ่ายคลิป
เสียดายจังเลยนะครับคือผมว่า อยากจะพาคุณไปทานข้าวสักหน่อยอ่ะ ไม่เป็นไรวันหลังก็ได้นะครับ แต่ผมขอเบอร์คุณได้ไหมไหมทอง
เออคือ
ไหมทอง คุณอย่าปิดกั้นตัวเองสิครับ
เออ
ผมเข้าใจแล้ว หรือว่าคุณเห็นผมเป็นสิ่งปฏิกูลในสายตาคุณนะ
เอยไม่ใช่นะคะคือว่าไหมอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็คงจะหาเวลาไปเจอยากอะค่ะ
อยู่ต่างจังหวัด ก็คุยกันได้นะครับไม่เห็นมีปัญหาเลย มาเดี๋ยวผมขอโทรศัพท์เดี๋ยวผมจะเมมเบอร์ให้ นะครับ
ฮะดูสิผู้ชายคนนั้นนะเมมเบอร์ตัวเองให้ใบหม่อน
และผู้ชายคนนั้นก็เมมเบอร์ใบหม่อนให้กับตัวเองด้วยค่ะ มันจับมือถือแขนกัน ฟังเพลงกัน โรแมนติกสุดๆเลยค่ะคุณแม่
ภาพที่แม่ได้นะก็โรแมนติกชัดเจนไม่แพ้กันเลย ดูสิดูสิ โอบกอดบอกรักใบหม่อนด้วยสายตา
เจ้าหญิงน้อยสวมเขาให้กับเจ้าชายซะแล้วล่ะค่ะคุณแม่
<laughs> เร็วที่สุด
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ไหมขอตัวก่อนนะคะพอดีว่าไหมรีบอะค่ะ
ครับแต่ว่า ผมโทรไปอย่าตัดสายผมทิ้งนะ รับปากกับผมนะว่าจะให้ผมได้คุยกับคุณน่ะ
ตกลงค่ะงั้นขอตัวก่อนนะคะ
เชิญครับ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ขอโทษนะคะ
ครับ มีอะไรเหรอครับ
เออเรารู้สึกคุ้นๆหน้าผู้หญิงคนนั้นนะคะ
อ๋อ เพื่อนผมเองนะครับ
เพื่อนเหรอคะ
ใช่ครับเธอชื่อไหมทอง
ไหมทอง
ไหมทอง
ใช่คนเดียวกับที่คุณคุ้นหน้าหรือเปล่าครับ
อ๋อ ใช่ค่ะแต่ว่า เขาหายหน้าไปแล้วอะค่ะ
ผมเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรครับผมขอตัวนะครับ
ค่ะ เออ ก็ ยังไงคะเนี่ย
นี่มันอะไรกันคะคุณแม่แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอะไรซะอีกล่ะลูกก็แปลว่านางใบหม่อนเนี่ยนะมันไปหลอกผู้ชายคนนั้นว่ามันเป็นคุณไหมทอง
เพื่ออะไรคะ
<laughs> จะเชื่ออะไรเพื่ออะไรเนี่ยนะแม่ไม่สนใจหรอก แม่รู้แต่ว่าตอนนี้เรามีวิธีการที่จะทำให้มันเผยอเกินหน้าเราไม่ได้แล้วล่ะลูก <laughs> ต่อให้มันรวยล้นฟ้าเพราะปลาร้าของมันนะแม่ก็รับไม่ได้ที่มันจะมาทำตัวเป็นเจ้าหญิงน้อยแทนลูกของแม่
ขอบคุณมากๆค่ะคุณแม่ แต่ว่าแล้วเราจะส่งคลิปภาพพวกนี้ไปให้พี่มหัศจรรย์ยังไงดีคะ
คิดก่อนคิดก่อน กดส่งเลยเนี่ยไม่ได้
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มือถือมาแล้วค่ะ ไม่มีที่มาที่ไปว่าใครครอบครอง จะเอาไปกดระเบิดพลีชีพที่ไหนกันล่ะคะ
แกอยากเป็นคนกดเองไหมฉันจัดให้
โอ๊ยไม่เอาค่ะ
บอกมาว่าจะจองศาลาวัดไหนเดี๋ยวจะจัดให้
อุ๊ยเซียมยังไม่อยากตายนะคะเซียมสาบานไว้ต่อหน้าศาลตายายนะคะว่าก่อนเซียมตายเซียมอยากมีสามีสักคนอายุไม่เกี่ยงค่ะ
ถ้างั้นก็หุบปาก แล้วก็ลืมไปเลยนะว่าซื้อมือถือนี่มาให้ฉัน
ลืม ขอบพระคุณค่ะอุ้ย เดี๋ยวเซียมอ่ะจะไปซื้อยาลืมความจำมากินค่ะ
โอ้ยห่วย ผู้คนมากมายแท้นอเพราะฝีมือคอยเส
โต๊ะเต็มหมดแล้วโต๊ะเต็มโคป้าเนอนะโคป้าเนอขอนิดเดียวขอเดียว
ปุปลาโตเต
ฮะ
ปุปลาโตเต
ร้านเรานี่ขายดีอีหลี
เออนี่เจ้าบอกเรื่องทนายไหมทองกับคุณหมาสจันยัง
ยัง
ห่วยเจ้านี่ใบมอน บ่ได้เรื่องเลย
สั่งโหลดเลยนะคะ
Pla ร้า มีคนประหลาดจริงๆ
ใบมอน บังแน่
นะครับ ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ปลาร้าจงเจริญค่ะ
นี่เป็นภาพร้อนหรือคอยตาฝาดกันแน่บอกมาได้ใบมอน
เดี๋ยวไว้คอยบอกทีหลัง
แต่คอยสิต้องหูเรื่องให้ได้
นี่ ได้ แต่เจ้าสิต้องกดกับคอย
ระวังนะครับไป
ยอมให้ใครเป็นนอนชอนชั
รอนี่แป๊บนึงนะครับ ใบหมอนจ๋า ใบหมอน ใบหมอน
น่าชื่นชมในความเจริญก้าวหน้าของใบหม่อนจังเลยนะคะ
ใช่ครับใบหม่อนเนี่ยเขาทั้งฉลาด ทั้งเก่ง และเขาก็คิดอยู่ตลอดเวลานะครับว่าเขาจะทำยังไงให้ตัวเองเจริญก้าวหน้า และคนในหมู่บ้านเขาเนี่ยก็ช่วยกันผลิต Pla ส่งออกทำให้พวกเขาเนี่ยมีรายได้เพิ่ม ผมว่าตอนนี้ใบหม่อนคงอยู่ข้างในครับเดี๋ยวผมมานะครับ
ค่ะ
ใบหม่อนจ๋า
อัจฉริยะส่งมาเกิดจริงๆชะ มันก็แค่คนบังเอิญโชคดีคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้เป็นใครอ่ะ แกเสร็จฉันแน่ ใบหม่อน ดีใจที่ได้พบจนเอาไปนอนฝัน อยากฝันทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องตื่นมาพบความจริง <laughs> ยังไม่ทันจะแต่งงานก็ได้อาจมีชู้ เรื่องของแก ต้องโดนส่งไปใน Facebook
นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่หรือเปล่า คืออะไรที่ใบหม่อนพยายามจะบอกเรา